ข้างบนนี่ก็ได้ตรงนั้นพื้นมันไม่เรียบ
ขึ้นนั่งตรงนี้ได้
ครับ
แอร์ ครั้งที่แล้วขมับขมบเราอะ ครั้งที่แล้วขมบเราขอปากกาเนี่ย
หลวงปู่จะเรียนท่านลงมารับบาตรไหม
ลงค่ะ
ลงแสดงว่าท่านสุขภาพดีแล้ว
แหมอย่าเพิ่งตะหมกจะฟังธรรม
มีอารมณ์เลย
ครั้งที่แล้วก็ ครั้งที่แล้วตะหมก
ใช่ทุกคนก็ชอบเล่นกับคน
มาจากโคราชค่ะปู่
มาจากโคราชเหรอ
ปักธงชัยเจ้าค่ะ
อืม
ที่เพิ่งเคยเพิ่งมาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
ยี่สิบเก้าเหรอ
ค่ะ นี่วันที่สี่ มา สองสามวันที่แล้วค่ะ
เจอกันที่ไหน
เจอกันที่เชียงใหม่ครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ไป
อ๋อ
งาน มูลของหลวงปู่ขาวอะค่ะ
หลวงปู่ขาวงานหลวงปู่ขาว
ค่ะแล้วก็มาที่นี่อะค่ะ
อืม เราจะมาภาวนาแล้ว ฮะฮะ
เอาใส่รวมกันเดี๋ยวเขียนรวมกันนะ
เย็นจังเลย
นะที่นี่ดีนะ
ค่ะสงบเย็นดีค่ะ
สงบดี อืม
เย็น
ทำอะไรที่โคราช
อยู่ที่โคราชค่ะ
ใช่ทำอะไร
อ๋อหนูทำงานค่ะ
ทำงานเพื่ออะไร
ทำ เอ่อขายประกันค่ะ เป็นตัวแทน
ขายประกัน ฮะ <coughs> เพื่อมีเงินเพื่อดูแลร่างกายนี้ และสุดท้ายก็ร่างกายนี้ก็ตาย ฮะ ฮะ
สุดท้ายก็ใช่ค่ะ ตายทุกคน
แล้วจะเกิดใหม่แล้วทำงานอีก
อ่า
เออ ฮะ
แล้วทำยังไงจะไม่ต้องมาเกิดเจ้าคะ
เนี่ยมันก็ศีลสมาธิปัญญานี่อริยสัจที่สี่ เข้าใจไหม ฮะรักษาศีลฮะนั่งสมาธิและพิจารณาดูฮะฮะพิจารณาดูร่างกายฮะฮะอะไรร่างกายก็ก็ก็ให้สุข ให้มีความสุขไหมร่างกายนี้
ไม่ค่ะมีแต่ทุกข์ค่ะ
นั่นนะสิ ตอนเช้าตื่นขึ้นมาไม่อยากลุกก็เป็นทุกข์นะ ฮะ อยู่เขาก็เป็นทุกข์ฮะอยู่น้ำก็เป็นทุกข์ฮะปวดขี้ก็เป็นทุกข์ฮะ
อ่า
ฮะ
อ่า
รีบไปห้องน้ำฮะ เนี่ยและอยู่นะอายุ อยู่นานก็เป็นทุกข์ฮะ
อ่า
ฮะมีมีแต่วิธีระบายทุกข์ไม่ใช่วิธีแก้ทุกข์ฮะและทุกข์ในใจยังไม่ได้พูดถึงนะ ต้องแก้ต้องตัดตัดร่างกายนี้ออกจากใจฮะจิตใจก็เป็นจิตใจและร่างกายก็เป็นร่างกาย ขันธ์หาก็เป็นขันธ์หาและจิตใจก็เป็นชาวของของขันธ์หาและในจิตใจก็มีกิเลสและมีธรรมด้วยฮะฮะต้องฝึกต้องเรียนทำในใจฮะ เพื่อเห็นความจริงนะความจริงนี่ นะเกิดอีกตายเกิดอีกตายเกิดอีกตายฮะมันสนุกไหม
ไม่ค่ะ
อ่ามันก็เป็นชาวพุทธนะมันก็รู้นะฮะ แล้วทำไมฮะ ยังติดนะฮะยังติดกิเลสอยู่ฮะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากกินอะไรอยากคุยกันอยากเดี๋ยวนี้ก็เมื่อเบื่อนะมันเล่นโทรศัพท์ฮะ ใช่ไหมฮะ นี่แต่เล่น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 มันขาเวลาฮะขาเวลานะฮะมันไม่มีประโยชน์นะที่เล่นโทรศัพท์ไม่มีประโยชน์เลยฮะ ไม่ได้ขาเวลาชัดๆนะ เนี่ยก็ต้องนั่งพุทโธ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 นะเมื่อใจมันสงบนะเราต้องพิจารณาดูร่างกายเนี่ยร่างกายกับจิตใจก็ต่างกันมันรถยนต์กับคนขับก็ต่างกัน ฮะ ฮะรถยนต์เป็นเจ้าของของ คนขับเป็นเจ้าของของรถยนต์ฮะ แต่เมื่อเมื่อคนขับก็ก็นอนหลับนะรถยนต์ไม่ไปไหน เมื่อจิตใจนอนหลับนะมันร่างกายไม่ขยับขยับเข้าใจไหม
ค่ะ
นะ เมื่อจิตใจขยับขยับความคิดขึ้นมาความจำขึ้นมา และและเกี่ยวแค่นะเกี่ยวขานะนะเนี่ยขยับขยับเมื่อร่างกายเนี่ยฮะ ก็ต้องดูต้องพิจารณาดูนะแยกออกจิตจากร่างกายนะ เมื่อรถยนต์เมื่อเมื่อเกิดในรถยนต์และตายในรถยนต์ของเราต้องคิดว่าเป็นรถยนต์ ฮะ
อืม
ใช่ไหม ไม่เคยออกจากรถยนต์แต่เวลาออกจากรถยนต์ก็เห็นอยู่รถยนต์เป็นรถยนต์คนขับเป็นคนขับ ก็เหมือนกันนะจิตใจเป็นจิตใจในร่างกายก็เป็นร่างกายในขันธ์หาก็ไม่มีไม่มีจิตใจใช่ไหมรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่เห็นจิตใจ ฮะ
อืม
ฮะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นขันธ์หาก็เป็นเครื่องมือของใจฮะของจิตนะฮะและใช้ใช้ได้เพื่อเป็นธรรมก็ใช้ได้เพื่อเป็นบาปนะ ฮะก็ใช้ส่วนมากก็ใช้กิเลสก็ใช้ฮะฮะ สั่งนี่สั่งโน้นชอบอันนี้ชอบอันโน้นไม่ชอบอันนี้ไม่ชอบอันโน้นอยากได้นี่อยากได้โน้นอะมันกิเลสสั่งเราตลอดเวลาฮะ เดี๋ยวเงินก็ไม่พอต้องหาอีกฮะฮะเดี๋ยวนี้ก็ไม่พอฮะ ไม่พอจับกับสามีไม่พอจับกับลูกไม่พอจับเรื่องนี้เรื่องโน้นเรื่องงานฮะนี่มันทำให้เราทุกข์ใจฮะ มาของเราก็เข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่ากรรมของเราฮะที่มาจากชาติก่อน ไม่ใช่ชาตินี้ ฮะ ฮะและกรรมที่กำลังสั่งอยู่เนอะ ทำทำให้ชาติหน้าก็เกิดขึ้นนะ ไม่ว่าก็เป็นบุญไม่ว่าก็เป็นบาปนะ คนไหนที่ไม่รักษาศีลนะมันก็ต้องต้องตกนรก ดีไหม
ไม่ไม่ดีไม่ดีเจ้าค่ะไม่อยากตกนรกเจ้าค่ะ
โอ้ยดีอยู่ฮะมันเพื่อนเยอะนะฮะ
เพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะ
ผมไม่อยากไปเจ้าค่ะ
เมื่อไม่อยากไปก็ต้องต้องต้องเข้าตรัสต้องเข้าตรัสรู้ชั้นที่หนึ่งนะโสดาบันนะ
สา
นะมันไม่ไปนรกนะฮะมีแต่ทางออกทางนั้นนะ
ทำยังไงเจ้าคะโสดาบัน
ฮะโสดาบันนะ เชื่อพระพุทธเจ้ามีกรรมนะมีมีสวรรค์มีนรกมีสัตว์ในสวรรค์มีสัตว์ในนรกนะนี่อันที่หนึ่งอันที่สองรักษาศีลห้าเต็มที่ ฮะ ไม่ว่านี่ไม่ว่าโน่นนะ อันที่สาม ตัดใจออกจากจากร่างกายเนี่ย มันเห็นมันจิตใจก็ก็ร่างกายก็ต่างกันนี่ทั้งสาม เวลาตัดไปแล้วนั่นมันไม่ต้องเกิด มันเป็นเข้าโสดาบันได้ แต่ต้องนั่งสมาธิฮะนั่งสมาธิทุกวันไหม เนี่ย
ไม่ถึงทุกวัน
ไม่ไม่เห็นทุกวันมันต้องอย่างน้อยก็วันละสามชั่วโมงฮะฮะ ตอนเช้าตอนฮะก่อนไปทำงานหนึ่งชั่วโมงฮะเวลากลับมาจากทำงานหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงฮะ แล้วปกติทำอะไรฮะ ฮะฮะฮะกินข้าวคุยกันใช่ไหมเดี๋ยวโทรศัพท์ฮะนี่ฮะใช้ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะในห้องน้ำใช้เท่าไหร่ ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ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 แต่งหน้าแต่งตัวแต่มันไม่เคยแต่งจิตใจฮะ ฮะ เข้าใจไหมโอเคแค่นี้ก็พอ
โอ้ยสาธุ
สาธุ
สาธุ ดูใจเจ้าค่ะ
โอเคนั่นเท่า
สาธุ
สาธุอนุโมทนา
มาถวายท่านก็ได้นะ
อืมตั้งตั้งใจเป็นเป็นเมชีนะฮะ
มา
ฮะ
มาถวายเลยค่ะขอบคุณค่
ค่ะ
อืม
ะ
สาธุ
ท่านขึ้นถวายได้เลยไหมคะ
ได้อยู่ได้อยู่
สาธุ
สาธุ
มาอีกแล้ว
เนี่ย go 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 ไปไปไป
อ่า
Yeah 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 yeah
ไม่
and the other one wants to come as well.
ครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
นี่
อืม
เนี่ยโอโต้ ปกติมันอายนะ
เนี่ยอ่ะ
แต่งงานหรือยัง
เอ่อ
ญาติกันแล้ว
อยากอะไร
ทำไมหลวงพ่อรู้
นะฮะปวดเป็นชี้เลยฮะเนี่ย
แต่งแล้วค่ะ
แต่งแล้วแล้วจะญาติเมื่อไหร่
อุ้ย
อุ้ย มีลูกเท่าไหร่
ไม่มีค่ะ
ไม่มีอ้าวก็ก็ก็สามีก็ไปบวชเป็นพระแล้วนะ เนี่ย หาทางออกเนี่ยเกษียณหรือยัง
โอ้ยยังเจ้าค่ะ
ยังนะ มีแต่งแต่งงานหรือยัง
โอ้ยังไม่แต่งเจ้าค่ะโสดเจ้าค่ะ
นั่นน่ะสิก็พูดเป็นชื่อเลยฮะนะ นะ
ลูกยังอยู่ม หกเจ้าค่ะกำลัง
โมโห
จะเข้ามหาลัยเจ้าค่ะ
อ่าเอาเมื่อมหาลัยโอเคไม่เป็นไรฮะทิ้งก็ได้
<laughs> ทิ้งใครคะ
ทิ้งลูก
ทิ้งลูก
ฮะแม่แม่
เลี้ยงเลี้ยงอยู่คนเดียวค่ะ
อ่าแล้วแล้วพออยู่ไหน
ไปที่เขาชอบชอบค่ะ
ไปที่เขา
แปลว่า
เลิกกันนานแล้วเจ้าค่ะ
แปลว่าไปหาผู้หญิงอื่น ไปเที่ยวผู้หญิงฮะ
ค่ะลูกเลี้ยงลูกชายมาคนเดียวค่ะ
อืมลูกชายมาเลี้ยงคนเดียวฮะแล้วแล้วญาติก็ไม่มีเหรอ
มีค่ะแต่ไม่มีใครมาทางนี้เลยค่ะมีลูกมาทางนี้คนเดียวค่ะ
อ๋อแล้วอยู่ไหนอยู่โคราชใช่ไหม
อยู่โคราชเจ้าค่ะอำเภอปักธงชัยเจ้าค่ะ
อืม อ่า แล้วเดี๋ยวนี้เอ่อเอ่อไปมหาวิทยาลัยที่โคราชก็ไปที่ไหน
เออลูกลูกเหรอคะเขากำลังสอบอยู่ค่ะช่วงนี้ยังไม่ได้ที่เรียนเจ้าค่ะ
อ๋อยังไม่
แต่เขาอยากไปกรุงเทพแต่ลูกไม่อยากให้ไปเจ้าค่ะ
ไม่ให้ไป หลวงพ่อก็สั่งไม่ให้ไป ไปขอนแก่นหรือไปอุดรดีกว่า
ลูก โอ้ลูกอยากให้ไปขอนแก่นหลวงพ่อเมตตาส่งจิตไปให้เขาไป
ฮะ
ขอนแก่นอยากให้ได้อยากให้เขาได้ขอนแก่นนะคะแต่
อ่า
แล้วแต่บุญวาสนาเขาเจ้าค่ะ
โอเคโอเคโอเครับพร
ขอนแก่น เจ้าค่ะ
ยะถาวาริวหาปราปริปเรนติสาการังเอวเมวะอิโตทินังเพตนังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจโตสัพเพภเรนตุสังกปาจันโทปนารโสยะถามานิโชติรโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายโยโกภวะอภิวาทนาสิลิ อนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
โอเค
อืม
มาภาวนาวันไหนฮะ ภาวนาที่นี่อ่ะ
ที่นี่ใช่ไหมเจ้าคะ
นะอ่ะ
กุฏิว่างใช่ไหมเจ้าคะ
เนี่ย อืมไม่ว่าไม่ไม่นี่เอาเหมือนกันนะ อายุเท่าไหร่ สามสิบอะไร
สี่สิบ
สี่สิบแล้ว
เดือนนี้ค่ะจะครบสี่สิบ
ครบสี่สิบ
สิบเอ็ดเต็มสี่สิบเอ็ดเต็ม
ยังไม่ยังไม่ถึงสี่สิบ
สี่สิบเอ็ดเต็มแล้ว
เอาสี่สิบเอ็ด
จะสี่สิบเอ็ดแล้วค่ะ
นะ ก็พอแล้ว ทำงานพอแล้ว
พอแล้ว
ฮะฮะแต่งงานกี่ปีแล้ว
แต่งงานสิบห้าปีแล้ว
นั่นนะสิพอแล้ว เนี่ยเนี่ยจะอยากไปหาทางออกก็ต้องต้องบวชเป็นชีหรือบวชเป็นพระนะนี่ต้องทางออกฮะนี่มันเนี่ยที่ที่บ้านก็ก็เห็นนี่ก็ติดนี่เห็นโน่นก็ติดโน่นฮะของในบ้านก็เยอะนะฮะฮะคนดูแลดูแลทุกอย่างนะฮะต้องทำอาหารการกินฮะ แล้วไปทำงานมันน่าสนุกใช่ไหม เออเออเออโอเค
<laughs> สาธุเจ้าค่ะ
สาธุ
กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
เออเออ
สาธุ
สาธุ